ศาสตร์ เกม
Chucky หรือมั้งกูว่า
ลักกี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไม่เห็นตัว
ดูไปดิ
กระต่าย
เหมือนจะกระต่ายนะ
กระต่ายกระต่ายอยู่ห้องช็อตอยู่ห้องช็อต ไล่เพื่อนอยู่ข้างบน ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ กูก็ต้องเสียวกับมึงทุกทีให้กูเลี้ยวก็ได้
ปั่นแบบไม่มีอีโก้ อืม
โอ้โนสนโอเค
เรียนรอช่วยมันได้นะพี่
ได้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 เดี๋ยวเราช่วย
ปั่นสองกับเพื่อนอยู่ ถ้าไปโดนเต่าขาวนะเก๋ไม่มี
ไอ้เหี้ยเปิดตู้กรีดช่วยไม่ได้แล้วนี่
กำลังไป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 
วนอยู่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 ห้องน้ำวนอยู่ห้องน้ำ
กำลังวิ่งไปเอาเพื่อนลง
ว้ายไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันเหมือนมันกลับเลยวะ
ไม่กลับไม่กลับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ไปแล้วไปแล้วกลับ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 แล้ว
ไปมาแล้ว โดนก่อนแน่เลยเฮียทีหนึ่ง โอ้โหไอสัตว์เอ้ยไม่มีไม้เลยแถวนี้ ล้มแน่เลย
ใช้ไปแผ่นเดียว
นั่นไง ไอ้เฮียแล้วไม้ไม่มี
ปั่นมาก
โอ้ยเหี้ยห้องที่วิ่งมาไม่มีเลย ไม่มีไม้สักแผ่น เพิ่งมาเจอตอนเอาห้องหัวมุมเนี่ย
เปิดตู้กรีด
โอ้ย อยู่ไกลอยู่ไกลไล่เพื่อนไกล
มองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็น พี่อยู่ตรงห้อง
ฉีกขวามา วิ่งขวามา วิ่งมาตรงมาตรงมา ออกซ้ายมาหน่อย นะมาออกขวา
เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนิวฮิวเองก็ได้ ไปหาปัด
ปัดห้องช็อตปัดห้องช็อต
เครื่องที่ปั่นอยู่มันปั่นได้กี่คนนะพี่ฤทธิ์
สาม
จะให้นิวแยกปั่นหรือจะให้นิวไปปั่นด้วย
ไปช่วยมัน
ไป เอาไปช่วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาห้องช็อตแน่นอน
โอเค
มาแล้ว
เปิดตู้แล้ว เดี๋ยวนิวลากให้
ขึ้นเครื่อง
น่าจะมาหาเราอะ
มาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่อยู่กับพี่อ้าว ยังไม่ได้ไปช่วยมัน อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อ้าว
ลากให้ลากให้
เฮ้ยอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ เดี๋ยววะ ไปไหนแล้ววะ ไหนเราไม่รู้หลงกับพี่แล้ว กูจะเอาห้องช็อตให้ได้
ไล่ไล่ซ้ำไล่ซ้ำ เดี๋ยวไปช่วยปั่นห้องช็อต
เฮ้ยแม่งจะล้มอีกแล้วนะ
จริงพี่นี่ไปสแตนได้เลยนะนิวมีฮิว
เปิดตู้
ไม่ได้แดกกูแล้ว
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ฉีกมากำลังมาช่วยมัน
ไม่โดน มาดิแน่จริงก็มา แน่จริงก็มา มาดิวะมันไม่มาวะ ไม่ไหวครับผม
มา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 มันมา
ไหนว่ามันปั่นอยู่ไหนวะ
อยู่กับนิว เอาไอ้เหี้ยเอา
ปั่นก่อนโน้ปั่นก่อน
เอาไอ้เหี้ยโอ้โห คีย์บอร์ดอีกแก อยู่ยัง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 อยู่ คือเครื่อง
เอาพี่อยู่
เพื่อนวิ่งมา เอดาวิ่งมา
เดี๋ยวเล่าให้
ถึง น่าจะกลับแล้ว
มีแทงหลังไหมนะ
หมี ไม่โดน
ปั่นไว้มากปั่นไว้มาก มีอะดรีนาลีนไหม
ไม่มีไม่มี ไล่นิ้วนะ เชี่ย เฮ้ยเชี่ย ไม่ทันเรียบร้อย ไป ต้องรอดให้ได้สามคน เอาไอ้เหี้ยมาแขวนลาก มาแขวนหน้าเสาด้วย
แล้วไอ้เนี่ยมันวิ่งไปไหนวะ มาเร็วเอด้า ดู
บอกมันด้วยว่าอย่าให้การตายของนิว
ก่อน
สูญเปล่า
ป่าไม่โดนหรอก โดนแล้ว
เอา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 
<laughs> แล้วมึงก็อยู่ไกลเฮียเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
เพื่อนวิ่งมั่วเลยไร้ทิศทาง ไม่เข้าประตูด้วยไม่เปิดด้วย
หาหลุมชัวร์ ออก
ไม่หามันไม่เปิดประตู
แล้วทำไมมันไม่เปิด ทำไม
เอาเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย
ทำไม ไม่เปิดประตู